สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเด้อ ที่รับชมที่เบิ่งสาวบัวเนาะทุกคน มาพ้อกับช่องบัวนี channel จ้าทุกคน มื้อนี้ทุกคน สาวบัวก็จะมารีวิวพ่อแม่พี่น้อง มารีวิวแม่น้ำ ทะเลสาบในหมู่บ้านเลยทุกคน มันขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยอยากมาให้เบิ่ง น้ำมันขึ้นมาแล้วหนึ่งบันไดพ่อแม่พี่น้อง ย่านน้ำท่วมอยู่ปีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยจะมาถ่ายให้เบิ่ง หอยมันขึ้นมาพ่อแม่พี่น้อง หอยมันขึ้นมาเกาะอยู่สันบันไดเนาะ ที่สาวบัวเคยนั่งแบบนั่งกินน้ำแต่ก่อนตอนสาวบัวถ่ายทุกคน มันขึ้นมาแล้ว น้ำก็ได้ มันเริ่มขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ย่านท่วมอยู่ปีนี้ <laughs> มาเบิ่งกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มันขึ้นมาสิฮอดสองชั้นแล้วจ้ะ จริงๆ มันขึ้นฮอดสองชั้น มันเพิ่งจะลงนิดหนึ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ฝนตกมื้อนี้ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เคย น้ำนี่บ่เคย ตั้งแต่สาวบัวมานะ มันบ่เคยขึ้นเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่สาวบัวมาอยู่เนาะ มันขึ้นมาฮอดบันไดอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้สูงแต่บ่สูงพ่อแม่พี่น้อง แต่มันก็ขึ้นมาเนาะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง ย่านน้ำท่วมอยู่ปีนี้ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนก็เพิ่งหยุดพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนเพิ่งหยุดเนาะ กะบรรยากาศกะจะค่อนข้างครึ้ม มื้อนี้ครึ้มคัก ฝนตกตลอด แถวปทุมธานีก็ได้เกือบทุกวันเนาะ น้ำกะเผือบๆ ขึ้นเรื่อยๆ น้ำหลายคักอีหลีพ่อแม่พี่น้อง บ่เคยเห็นตั้งแต่มาอยู่สิเข้า 5 ปีเลยเนาะ เพิ่งจะเห็นมันขึ้นมาฮอดปีน้ำ เสียว ย่านมันท่วมอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง แถวปทุมก็ได้ เห็นออกข่าวเตือนๆ อยู่ มีแต่หอยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ได้ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่หอย เดี๋ยวสาวบัวสิหยิบเบิ่งให้คักๆ อีก มันบ่ได้ นี่ มีแต่หอยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ มีแต่หอย สิงมหอยให้เบิ่ง ว่าน้ำมันขึ้นมาขนาดใด มีแต่หอยพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลย บ้านสาวบัวเอิ้นหอยเครือจ้ะ สามารถกินได้คือกัน เอาไปแกง แต่ว่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวบัวมาอยู่ไทยก็บ่ค่อยได้กินแกงแบบหอยเครือนะทุกคน ได้กินหอยเล็บหมา หอยขมแบบนี้ มีแต่หอยทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดำเบิด แม่นเบิดละหอยอันนั้นดำเบิด มันมาเกาะ มีแต่หอยเบิด สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น <laughs> น้ำขึ้นเต็ม บรรยากาศน้ำก็ได้ บัวก็มาหาย่างเล่นพ่อแม่พี่น้อง มาชมบรรยากาศ ฝนหยุดตกแล้วก็มาหาย่างเล่น ชมบรรยากาศน้ำ <laughs> น้ำขึ้นฝั่ง น้ำขึ้นฝั่งหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากมาถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็สาวบัวก็อยากเก็บไว้เบิ่งเนาะ เพื่อแบบโอกาสหน้าทุกคน ว่ามันแบบเฮาเคยเห็นนะทุกคน ว่ามันขึ้น น้ำมันเคยขึ้นฮอดนี่เนาะ พวกก็บ่เคยเห็นมันขึ้นจักเทื่อ นี่เป็นครั้งแรก มันขึ้นมาน้ำก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนก็เพิ่งจะย่างออกกำลังกายกันบ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดตกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็จะย่างปะ อันนี้ก็คือมันมืดแล้วเนาะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินแล้ว บรรยากาศยามแลงก็จะประมาณนี้เด้อทุกคน อาจจะเห็นบ่ค่อยคักเนาะ แต่ก็อยากรีวิวให้เบิ่งว่าน้ำมันหลายขึ้นกว่าทุกปีนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เขียวชอุ่ม บรรยากาศเย็นอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่านั่นแหละ ฝนตก <laughs> เพิ่งจะหยุดไป กะย่าเนาะทุกคน เฮาก็จะมาเบิ่งกันเลยจ้ะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง เกือบจะถึงบันไดข้ามสะพาน สะพานข้าม เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มันขึ้นมาฮอดพี้แล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ ขึ้นมาฮอดพี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เลยต้นไม้มาแล้วจ้า น้ำ รีวิวน้ำพ่อแม่พี่น้อง ถ้าตกหนักๆ อีกจัก 2-3 วันนี้ โอ้ ขึ้น คิดว่าน่าจะขึ้นฮอดหมู่บ้านสาวบัวอยู่ อยากจะได้ขนของอยู่เนาะจ้ะ ขนของกันยังกระหน่ำอยู่ มันกำลังเริ่มขึ้นมาแล้วนี่ พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงๆ ถ่ายให้เบิ่ง โอ้โห นี่พ่อแม่พี่น้อง สิขึ้นฮอดอันนั้นแล้ว โอ้โห สิฮอดฝั่งแล้วจ้า สิฮอดสะพานแล้ว โอ้ย น้ำสิฮอดสะพานแล้วพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด จะถึงสะพานแล้วนะคะทุกคน โอ้ย จะขึ้นสะพานแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็จะย่างไปเบิ่งกัน ถ้าขึ้นสะพานนี่ย่างมาห้องนี้บ่ได้เลยทุกคนเลย อดมาถ่ายวิวแหละห้องนี้ <laughs> ห้องถ่ายวิวแบบงามอีหลี ยามแลงๆ น้ำเขาจะมาให้ขนมปลา จักปลามันไปไส น้ำมันหลายเกิน มันหาของกินบ่เจอจ้ะพี่น้อง ขาวโพกขาวโพน ขนมก็ได้ รีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ รีวิวตอนน้ำท่วมให้ดูนะทุกคน บ่แม่นน้ำท่วม น้ำมันขึ้น ยังบ่ทันได้ท่วมจ้ะ <laughs> แต่ว่าอยากให้เบิ่งนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ย ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเบิดทุกคนเลย มืดครึ้มคักอีหลี ผมสาวบัวกะหัวฟูหัวฟุ้ง เฮ็ดงานเพิ่งแล้วพี่น้อง แล้วก็มาถ่ายหลิ้น มาย่างหลิ้นนำพี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลง สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ กะให้เบิ่งประมาณนี้เนาะ น้ำเนาะทุกคน กะหลายคนเนาะ มีหลายคนถามว่าแถวปทุมธานี แถวสาวบัวอยู่น้ำท่วมบ่ ถามเนาะ ก็จะมีบางจุดเนาะ เริ่ม หว่าง 2-3 วันฝนตกเรื่อยๆ อะ มันท่วมพ่อแม่พี่น้อง มันท่วม แต่ว่าของสาวบัวกำลังน้ำขึ้นฮอดสองขั้นบันไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าตกอีกจัก 2-3 วันเรียนติดนี่ อาจจะท่วมนั่นเองเนาะทุกคน น้ำมันอาจจะขึ้น ทะลักเข้าไปในหมู่บ้านนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคน ถ้ามักถ้าชอบในการนำเสนอคลิปสาวบัวเนาะทุกคน ก็อย่าลืมเนาะทุกคน กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ และที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวบัวนำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เนาะที่เข้ามาเบิ่ง วันนี้ก็บ่มีหยังหลาย มารีวิวน้ำขึ้นแล้วนะทุกคน ใกล้จะท่วมแล้วนะ ถ้าตกอีก 2-3 วันคือท่วมเลยนะทุกคนเนาะ ก็เลยอยากมารีวิวแล้วก็ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนำนั่นเองจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ จ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดี